بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้มีเกียรติที่เคารพ รวมถึงพี่น้องที่กำลังรับชมทีวีมุสลิมอยู่ทางบ้านนะครับ วันนี้เป็นครั้งแรก ของการ อบรม วิชาการ ทางไกลสำหรับผมเองนะเพิ่งมาทำหน้าที่เป็น ครั้งแรก ตามที่พี่น้องได้รับชม ทาง ทีวี บอกว่าการอบรม ที่ ผมทำหน้าที่อยู่นั้นจะเป็นวิชาตัฟซีร ผมก็ได้ฟังอย่างนั้นแหละ ก็นึกว่าเอ๊ะในทาง รายการทีวีเนี่ยมันก็มี รายการตัฟซีรอยู่แล้ว แล้วผมเองก็เป็นคน ทำรายการซะด้วย ก็เลยปรึกษาหารือกับทีมงาน บอกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน เพราะว่าทางรายการทีวี ก็มีชั่วโมงตัฟซีรอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นการเรียนการสอนทางไกลเนี่ยก็ให้เป็นวิชาหะดีษก็แล้วกัน เวลาผมไปสอนตามสถานที่ต่างๆนี่นะ สิ่งที่ท้าทายมากที่สุดเลยก็คือคนเรียนอย่างนี้แหละ เพราะว่า บางทีเนี่ยคนเรียน ห้าขวบเจ็ดขวบ ก็มีเจ็ดสิบขวบก็มี นั่นแหละเจ็ดสิบขวบไปยกมือ แล้วก็ จะสอนกันยังไงเนี่ยวัยมันต่างกันเยอะ วุฒิภาวะมันต่างกันเยอะเนี่ยเป็นสิ่งที่ท้าทายที่สุดที่ จะต้องทำให้ ไอ้วัยเจ็ดขวบ กับวัยเจ็ดสิบเนี่ยเข้าใจไปด้วยกัน เพราะฉะนั้น เวลาที่จะคุยเนี่ยก็ต้องไม่รีบร้อนนะ เพื่อให้ เนี่ยตัวเล็กๆเนี่ยได้เข้าใจด้วย แล้วก็ผู้ใหญ่ ได้เข้าใจกันด้วย ผมจะทำหน้าที่ สอนวิชาอัลหะดีษ ประจำ วันอาทิตย์สัปดาห์ที่สาม แล้วก็ถ้าเดือนไหนมีห้าอาทิตย์ ก็จะในอาทิตย์ที่ห้าด้วยแต่ว่าสัปดาห์ที่สามเนี่ยมันมีทุกเดือนนะ แต่อาทิตย์ที่ห้าเนี่ยปีหนึ่งจะมีไม่กี่ครั้งนะ จริงๆแล้ว เวลาที่เราเรียนกันเนี่ย เดือนละครั้ง ถือว่านาน เรียนเดือนนี้แล้วก็ต้องนู่น ถัดไปอีกเดือนหนึ่ง กว่าจะได้มาต่อ บางทีไอ้ที่เรียนไปแล้วลืม เวลาจะมาต่อใหม่ก็จะต้องเสียเวลาทวนของเก่า แต่เป็นโอกาสดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่า เรามีบทเรียนด้วย พี่น้องได้มีโอกาสเอากลับไปทบทวนที่บ้าน เอ๊ะแล้วตอนนี้คนที่ กำลัง ดูโทรทัศน์อยู่เนี่ย เขาไม่มีบทเรียนเหมือนอย่างกับพวกเราล่ะ ผมว่าทางทีมงานน่าจะน่าจะมีช่องทางที่จะส่งเอกสารวิชาเรียนอันเนี้ยนะ ไปให้ท่านผู้ชมทางบ้านด้วย ก็ มีเอกสารนั่งอยู่หน้าจอแล้วก็ดูแต่ถ้าคนที่อยู่ใกล้ๆนี่อยากจะให้มาที่นี่มากกว่า เพราะบรรยากาศของการดูหน้าจอกับบรรยากาศของการอยู่ร่วมกันที่เนี่ย อ่ามันแตกต่างกัน ถึงแอร์จะเย็นแต่เราก็อบอุ่นนะ อืม วิชา อัลหะดีษ มีความสำคัญ ที่พวกเราจะต้องให้ความใส่ใจ เพราะอันเนื่องมาจากว่าเป็นรากฐาน ในการตราบัญญัติอิสลาม ในอิสลามของเราเนี่ย จะมีหลัก อยู่สองประการด้วยกัน คืออัลกุรอาน แล้วก็อัลหะดีษ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าสุนนะห์ ทีนี้อัลกุรอาน โดยส่วนใหญ่แล้วพวกเราก็มีฉบับอัลกุรอานแปลไทยอยู่ที่บ้าน อ่านไปด้วยแล้วก็ดูความหมายไปด้วยโดยส่วนใหญ่นะ จะมีกัน แต่หนังสือหะดีษแปลไทย น้อยเหลือเกินนะที่แต่ละบ้านจะมีทั้งๆที่ ทั้งอัลกุรอานและหะดีษเนี่ย เป็นหลักของศาสนาอิสลามที่จะต้อง ใช้คู่กัน หรือพูดง่ายๆว่าณปัจจุบันความรู้เกี่ยวกับเรื่องของหะดีษยังไม่แพร่หลาย ถ้าเป็นสมัยก่อน เวลาครูบาอาจารย์เขาสอนนี่เขาก็ยกหะดีษให้ฟังท่านนบีว่าอย่างนั้นว่าอย่างนั้นก็จบเราคิดว่าเอ้านบีว่า แต่พอมาในปัจจุบันเนี่ย คนเรียนเริ่ม ละเอียดละออมากยิ่งขึ้น สอบถามครูบาอาจารย์ว่าหะดีษที่นำเอามาสอนเนี่ย นำเอามาบอกอยู่ในบันทึกอะไร อย่างน้อยที่สุดถามหาแหล่งที่มาว่าอยู่ในบันทึกอะไร อ้าวพอมาในปัจจุบันนี้ ถามละเอียดถามลึกกว่านั้นอีก หะดีษที่เอามาอ้างเนี่ย ซอฮีฮ์ไหมหรือดออีฟ คนในยุคปัจจุบันเริ่มถามแล้วหะดีษนี้ซอฮีฮ์หรือดออีฟหรือเปล่า เพราะฉะนั้นจึงเป็นหน้าที่ ของคนที่สอน จะต้องละเอียด ในการที่จะนำเอาหะดีษแต่ละบทเนี่ยมานำเสนอแก่บรรดาผู้คน เพราะว่า ถ้าหากว่าเราเอา หะดีษที่ไม่ได้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน นำเอามาบอกกล่าว มันก็จะทำให้มาตรฐานในหลักของอิสลามมันผิดเพี้ยนไปได้ เกิดความเข้าใจผิดในข้อบัญญัติของศาสนา ตอนนี้หะดีษที่ผมตั้งใจที่จะนำเอามาบอกกล่าวกันเนี่ย ก็จะเป็นหะดีษที่ คัดเอามาจากซอฮีฮ์บุคอรี แล้วก็ซอฮีฮ์มุสลิม บุคอรีและมุสลิมก็คือนักบันทึกหะดีษ เป็นนักบันทึกหะดีษนะ ก็ไป เอาหะดีษมาจากตาม สายรายงานจนกระทั่งสืบถึงท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ในตำราบันทึกหะดีษเนี่ยเยอะ หลายชุดหลายเล่ม ซอฮีฮ์บุคอรี ซอฮีฮ์มุสลิม อ้าวใครรู้จักนอกเหนือจากบุคอรีและมุสลิม ฮะอบูดาวูดเอาใครอีกติรมิซี มุสนัดอิหม่ามอะห์มัด นะซาอี เอาใครอีก ฮะ อิบนุมาญะห์ โอ้ไอตัวเล็กๆนี่มันเก่งอะ โอ้มันรู้จักมันรู้จักเยอะ อืมบุคอรีมุสลิมนะซาอีติรมิซีอาบีดาวูดอิบนีมาญะห์ดาริมีบัยฮะกีอัดดารุกุตนี สุนัน หลายเยอะแยะ เยอะ แต่ในตำราบันทึกหะดีษที่มีอยู่หลายชุดเนี่ย ไม่ได้หมายความว่าทุกชุดคว้าเอามาอ้างอิงเป็นหลักฐานได้ทั้งหมด เพราะในตำราบางชุดมันจะมีคละเคล้ากัน ทั้งหะดีษซอฮีฮ์หะดีษที่ถูกต้อง หรือหะดีษดออีฟหะดีษที่มีปัญหาหรือหะดีษเมาดัวหะดีษเก ถ้าคนที่ไม่ได้เรียนในศาสตร์หะดีษ ก็จะไม่รู้ว่าอันไหนมันซอฮีฮ์อันไหนมันดออีฟอันไหนมันเมาดัวพอไปเจอ พอไม่มีความรู้ก็คว้าเอามาอ้างอิงเป็นหลักฐานนี่แหละคืออันตราย แต่หะดีษที่ผมจะนำเอามาพูดคุยกันในแต่ละครั้งเนี่ย จะเป็นหะดีษที่ได้มาจาก ซอฮีฮ์บุคอรีซอฮีฮ์มุสลิม ซึ่งในแวดวงของนักวิชาการเขาตรวจสอบ เขามีกระบวนการตรวจสอบนะตรวจสอบแล้ว ว่าหะดีษที่อยู่ในซอฮีฮ์บุคอรีเป็นหะดีษซอฮีฮ์ เรียกว่าซอฮีฮ์บุคอรี ในมุสลิมตรวจสอบแล้วว่าเป็นหะดีษซอฮีฮ์เรียกซอฮีฮ์มุสลิม ถ้าหะดีษบทใดทั้งบุคอรีและมุสลิม รายงานตรงกันนี่เขาเรียกว่าสองแข็ง ความจริงบุคอรีอย่างเดียวก็ถือว่าซอฮีฮ์ละ ถูกต้องใช้ได้ละมุสลิม เพียงลำพังคนเดียวก็ซอฮีฮ์ก็ถูกต้องใช้ได้ละแต่ทั้งสองเนี่ยรายงานไว้ ตรงกันเขาเรียกว่ามุตตะฟะกุนอะลัยฮิ ก็จะใช้หะดีษ อย่างเงี้ยทั้งบุคอรีและมุสลิมหรือบุคอรีคนเดียวหรือมุสลิมคนเดียวเอามาใช้ เรียนกัน แต่ว่าบอกให้เข้าใจก่อนนะวันนี้เป็นครั้งแรก ให้เข้าใจสภาพก่อน ผมเป็นคนที่สอนช้า ไม่รีบร้อน คนที่ เคยเรียนกับผมแล้วนี่ก็คงจะรู้ดีนะ ฮัจญะฟาริดะ นี่ตามทุกที่นี่นะ <laughs> ไปตรงไหนก็ก็ไปด้วยมาสอนที่นี่อ้าวก็มาเรียนด้วย ก่อนที่จะไปเจอกับตัวบทหะดีษแต่ละบทที่จะเอามาสอนกันเนี่ย เราต้องคุยถึงเรื่องพื้นฐาน ความเข้าใจก่อนก่อนว่าหะดีษมันคืออะไรยังไงอะไรเพราะถ้าเราไม่รู้ เราก็ได้แต่อ่านแล้วก็แปลไป เข้าใจในพื้นฐานก่อนเราอาจจะเสียเวลาสักชั่วระยะหนึ่ง จะกี่ครั้งก่อนก่อนแล้วก็ว่ากันไป หรือใครจะตายก่อนก็วัลลอฮุอะลัมไม่เป็นบาปเลยนะแต่ตายก่อนนะ เพราะว่าอายันเราเลือกไม่ได้แต่ถ้าเรายังมีชีวิตอยู่เราก็เรียนไปเรื่อยๆเพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ถูกต้อง อย่างหะดีษใน มุวัตตะ ของอิหม่ามมาลิก อ่าเมื่อกี้บอกจะเอาบุคอรีและมุสลิม ทีนี้อ้างมุวัตตะ มุวัตตะคือผู้บันทึกหะดีษมุวัตตะของอิหม่ามมาลิก ที่ อิหม่ามมาลิกได้รายงานบอกว่า ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า ตอนนี้อย่างที่บอกนะหะดีษในบันทึกอื่นๆน่ะมันไม่ได้ จะดออีฟทั้งหมด จะมีปัญหาทั้งหมดหรือจะเก้ทั้งหมดมีบางบทที่มันซอฮีฮ์ ในมุวัตตะของอิหม่ามมาลิกที่จะ พูดให้ฟังเนี่ย เป็นคำรายงานที่อ้างถึงท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นี่นักเรียนหะดีษ นักเรียนหะดีษ เดี๋ยวบอกกันก่อน เวลาได้ยินชื่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มารยาท ขอดุอาให้ด้วย ขอดุอาให้กับนบี รู้ไหมขอไง ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่ว่าค่อยๆนะ ไม่ใช่อาจารย์พูดถึงท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องมาออกเสียงกระหึ่มอย่างนั้น ค่อยๆ เป็นมารยาท ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าตะรักตุฟีกุม อัมรอยนิ ฉันได้ทิ้งไว้ คำว่าตะรอกะในภาษาอาหรับเนี่ยแปลว่าทิ้ง ไอ้ที่ไม่ใช้เนี่ยเอาในการมันพัง มันเก่าแล้วมันแก่แล้ว ต้องเขย่าถึงจะเดิน ทิ้ง ไม่ใช้ก็ ซ่อมมันก็ไม่ไหวแล้วก็เอาไปทิ้งนั่นแหละทิ้งตะรอกะ ในภาษาอาหรับแปลว่า ทิ้งนบีบอกตะรักตุฟีกุม ฉันได้ทิ้งไว้ในหมู่พวกเจ้า คำว่าในหมู่พวกเจ้าหมายถึง ในประชาชาติของท่านน่ะ ตั้งแต่ในยุคต้นเรื่อยมาตั้งแต่ซอฮาบะห์ตาบีอีนตาบีอิตตาบีอีน รวมมาถึงพวกเราด้วย แล้วก็ต่อจากพวกเราด้วยตราบจนกิยามัต แปลว่า ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทิ้งไว้ให้กับอุมมะห์ของท่านทุกยุคทุกสมัย ไม่มีข้อจำกัด อัมไรนี้ สองประการด้วยกัน สองสิ่งด้วยกัน มาอินตะมัสซักตุมบิฮิมาในสองสิ่งเนี่ยถ้าหากพวกเจ้าทั้งหลายยึด ยึดไว้ ลันตะดิลลูบะอดี ไม่ พวกเจ้าทั้งหลายจะไม่หลงทางหลังจากฉันเป็นอันขาด คำว่าลันในภาษาอาหรับลามนูนลัน มีความหมายว่าจะไม่ ในภาษาอาหรับเนี่ยคำปฏิเสธ ลามอาลีฟอาลา เป็นคำปฏิเสธเหมือนกัน แปลว่าไม่ก็ได้หรือแปลว่าอย่าก็ได้ เช่นในคำปฏิญาณตนของเราเนี่ย ลาอิลาฮะ แปลว่าอะไร ไม่มีพระเจ้าไม่มีอิลาห์ใดๆอิลลัลลอฮ์นอกจากอัลลอฮ์ นั่นคืออักษรลาที่ปฏิเสธ ถ้าหากว่าลามมีมลัม ลามมีมลัม นั่นปฏิเสธในอดีตแปลว่าไม่เคย ไม่เคยแต่ถ้าลามนูนลัน ปฏิเสธปัจจุบัน ต่อไปยันอนาคตแปลว่าจะไม่ เพราะฉะนั้นในถ้อยความที่ท่านนบีบอกว่าฉันได้ทิ้งไว้สองสิ่งด้วยกันในหมู่พวกเจ้า ถ้าหากพวกเจ้าทั้งหลายยึดในสองสิ่งนี้ไว้ ลัน แปลว่าอะไร จะไม่ ต้องแปลว่าจะไม่ลันตาดิลลู หลงทางอาบาดันตลอดไป ถ้าหากพวกเจ้าทั้งหลายยึดในสองสิ่งนี้ไว้ลันตาดิลลูบะดีอาบาดาพวกเจ้าทั้งหลายจะไม่หลงทางเป็นอันขาด หลังจากฉันบะดีหลังจากฉันคือหลังจากที่นบีไม่อยู่ แล้วนบีจากพวกเราไปกี่ปีละ พันสี่ร้อยกว่าปีแล้วหลงกันไหม หลงไหม มีทั้งคนที่หลงมีทั้งคนที่ไม่หลงแต่นบีบอกถ้าจะไม่หลงทำยังไง ยึดไว้ ยึดสองสิ่งที่ฉันได้ทิ้งไว้ให้เนี่ย ยึดไว้แล้วจะไม่หลงเป็นอันขาด เนี่ยพันสี่ร้อยกว่าปีแล้วก็จะไม่หลง ต่อไปจากนี้อีกกี่ร้อยกี่พันปีก็จะ ไม่หลง ทำไมก็นบีบอกไว้ลันตะดิลลูจะไม่มีวันหลงทางเป็นอันขาด สองประการที่นบีได้ทิ้งไว้ให้ ก็คือกีตาบัลลอฮีประการแรกก็คือคัมภีร์ของอัลลอฮ์ หรืออัลกุรอาน ประการที่สองวะซุนนะตี แล้วก็สุนนะของฉัน แบบฉบับของฉัน แต่นี้ในถ้อยคำที่ขึ้นต้นบอกว่าตอรักตุ ที่ผมแปลว่าฉันได้ทิ้งไว้ให้มีบางคนก็ไม่ชอบใจคำว่าตอรักตุที่จะมาแปลว่าทิ้งไว้ให้ บางคนเขาได้ยินแล้วเขาไม่สบายหู เขาบอกจะมาแปลว่าทิ้งได้ไงทิ้งนี่แปลว่าของที่มันใช้ไม่ได้แล้วถึงทิ้งไปนี่ของที่จะต้องยึดแล้วมาแปลว่าทิ้งไว้เอา ที่แปลให้ฟังเนี่ยคือศัพท์ภาษาตรงตัวเลยนะ ตารอกาถ้าไม่สบายหู จะแปลว่ายึดอะไรทิ้งไว้จะแปลว่ามอบไว้ให้ก็เอา หรือจะเอาคำไหนอีกเอาให้สื่อสารกันให้เข้าใจก่อนแล้วกันเอาคำไหน มีไหม เอาจะแปลว่าทิ้งไว้จะแปลว่ามอบให้เอาเอาเอาเลยเอาเอาตามสะดวกแต่ให้เข้าใจว่า สองประการถ้าหากว่าอุมมะของท่านนบีได้ยึดไว้จะไม่มีวันหลงทางเป็นอันขาด อัลกุรอานแล้วก็ สุนนะห์ของท่าน แต่นี้ที่บอกว่าหะดีษบทเนี่ยเป็นหะดีษที่อยู่ในมุวัตตะ ของอิหมัมมาลิก บางคนอาจจะบอกว่าเออมุวัตตะของอิหมัมมาลิกเนี่ยจะมีหะดีษ ที่สายรายงานมันตัดตอนมีสายรายงานที่กระโดดข้าม เอาละ เนื้อความของหะดีษในแต่ละบทเนี่ยถ้าตรง หรือสอดคล้องกับอัลกุรอานแม้ว่าจะไม่อ้างอิงในตัวบทหะดีษแต่มันก็มีอัลกุรอานยืนยันอยู่แล้ว หรือมีหะดีษในบทอื่นๆยืนยันอยู่แล้ว เช่นในอัลกุรอานที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงบอกว่า มัยยุติอิลลาฮะวะรอซูละผู้ใดก็ตามที่เขาตออัต รู้จักคำว่าตออัตไหมตัวเล็ก ฮะ ตออัต เข้าใจคำว่าตออัตไหม พยักหน้าเข้าใจเข้าใจว่าไง คือเวลามีอะไรนะผมหันมาถามตัวเล็กนะคุยกันง่ายหน่อย เพราะถ้าจะถามผู้ใหญ่เนี่ยก้มหน้า หลบตา <laughs> กลัวจะตอบผิด อืมเพราะว่าถ้าตอบผิดนี่โอ้โห ฮะ เขินนะ เขินอืม ตอนนี้เราเราเรียนกันเนี่ยเรา มีอะไรที่ไม่เข้าใจอะไรเนี่ยถามถามได้นะแต่ว่าเวลาผมสอนเนี่ยมักจะสอนไปแล้วก็ถามไปเพื่อให้เกิดความเข้าใจไม่รีบร้อน เข้าใจคำว่าตออัตไหม เข้าใจไหมลูก ไม่เข้าใจ ตออัตแปลว่าการจงรักภักดี ตออัต น้อมรับปฏิบัติตาม สั่งยังไงคืออย่างนั้นบอกยังไงคืออย่างนั้นไม่ชี้ชะเอ๊ะทำไมเพราะอะไรยังไง อัลลอฮ์สั่งยังไงคืออย่างนั้นนบีสั่งยังไงคืออย่างนั้นแหละเพราะงั้นอัลลอฮ์บอกใครก็ตามที่ตออัตต่ออัลลอฮ์และรอซูล ฟะกอดฟาซะฟาวซันอาซีมาแน่นอน เขาได้รับชัยชนะอันยิ่งใหญ่ เพราะงั้นหน้าที่ของ บรรดาผู้ที่ต้องการทางรอดปลอดภัยทุกคนเนี่ย ก็คือจะต้องยึด สองประการคือ กุรอานแล้วก็ สุนนะห์ นี่แหละคือสิ่งที่เราจะต้อง สิ่งที่เราจะต้องเรียนละ ดูใน เขาเรียกอะไรชีตอ่ะ เนี่ยเอกสารประกอบการเรียนเนี่ย ที่ทำมาให้ ขึ้นต้นคำว่าหะดีษ และสุนนะห์ วิชาอะไร ฮะ ออกให้ถูกนะคำเนี่ยเรียกให้ถูก ฮา ฮาเล็กฮา ดานยา ซา หะดีษ ออกให้ถูก ถ้าออกหะดีษ ฮาดานยาดานหะดีษ ถ้าหะดีษลงด้วยดานน่ะหะดีษแปลว่าเหล็ก อืม เรียนวิชาอะไรเรียนวิชาหะดีษเดี๋ยวหัวร้างข้างแตกเลือดอาบแน่ เรียนวิชาเหล็กไม่ใช่ เราไม่ได้เรียนถลุงเหล็กหลอมเหล็กไม่ใช่เราเรียนวิชาอะไร หะดีษอ่าวิชาหะดีษ แล้วมันแปลว่าอะไรล่ะหะดีษอีกคำหนึ่งที่คู่กันก็คือ ซุนนะห์อ้าวแล้วมันแปลว่าอะไรล่ะ ก่อนที่จะไป ดูในรายละเอียดเนี่ย ให้เข้าใจพื้นฐาน ทางภาษาหน่อย ภาษาอาหรับแต่ละคำเนี่ยนะ มันจะมีความหมายในทางภาษาและก็ความหมายในทางศาสนา ทำไมมันต้องมี ความหมายในทางภาษาความหมายในทางศาสนาด้วยล่ะ มันก็เหมือนกับภาษาไทยของเราเนี่ย มีภาษาไทยที่ใช้กันโดยทั่วไปไหมไหม อืม เมื่อตะกี้นี้ เมื่อตะกี้เนี่ยใครมานั่งตรงเนี้ยเมื่อตะกี้เนี่ย อาจารย์ อิสมาแอน แววันยูโซเมื่อตะกี้เนี่ยนะ อ่า นี่ภาษาชาวบ้านเมื่อตะกี้นี่ ถ้าจะภาษาที่เป็นทางการก็ต้อง เมื่อสักครู่นี้ แต่เราก็สื่อสาร กันเข้าใจ ผมนี่มาอยู่หนองจอกนาน เวลาพูดพูดบางทีติดสำเนียงหนองจอก เวลาคุยคุยไปอะโดย พอกลับไปบ้านนี่ที่บ้านอะไรอะโดย อะโดยคุย สำเนียงสำเนียงของแต่ละถิ่นใช่ไหม หรือภาษาไทยของเราก็มี ภาษาที่ใช้เฉพาะด้าน ภาษากฎหมาย เวลา ร่างหนังสือสัญญา ทำสัญญาใช้ภาษาทางกฎหมายชาวบ้านงงอ่ะ ยิ่งอ่านยิ่งงงอ่ะอย่างเช่นหนังสือสัญญาจะซื้อจะขายโดยหนังสือสัญญาฉบับนี้ข้าพเจ้านายเกษมเพชรรัตน์ ผู้จะซื้อฝ่ายหนึ่ง และ นาง ฟาริดะสะอาดซึ่งต่อไปนี้จะเรียกว่าผู้จะขายอีกฝ่ายหนึ่งทั้งสองฝ่ายได้ตกลง ทำสัญญาจะซื้อจะขาย ทรัพย์ที่ จะซื้อจะขาย ต่อไปนี้จะเรียกว่าแค่ขึ้นต้นนี่ชาวชาวบ้านก็จะเริ่ม เริ่มเริ่มมึนละเริ่มมึน ที่ยิ่งไปขึ้นโรงขึ้นศาล คดีอะไรมโนสาเร่อะไรคดีอะไรครับ ภาษาอะไรเนี่ยที่ว่าเนี่ย ภาษาไทย แล้วรู้ไหมแปลว่าอะไร ไม่รู้ คดีมโนสาเร่ ไอ้คดีรกโรงรกศาลน่ะคดีความที่มีมูลค่าไม่ถึงห้าหมื่นบาท เล็กๆน้อยๆเล็กๆน้อยๆหรือมีคดีฟ้องครอบครองปรปักษ์ ภาษากฎหมายครับ ฟ้องครอบครองปรปักษ์ เรามีที่อยู่แปลงหนึ่ง มีคนที่ไหนก็ไม่รู้เดินหอบเสื้อหอบหมอนมา บอกไม่มีที่จะอยู่ขอ ปลูกกระต๊อบปลายนาหน่อย อ้าวเราก็เห็นอกเห็นใจ ให้ปลูก พออยู่ไป